น้องชายมีกลิ่นตลอดเวลา อาบน้ำเสร็จแล้วไม่นานก็กลับมามีกลิ่นอีก มีวิธีแก้ไขไหมครับ อ๋อ นี่เรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ
อ๋อ ใช่พบแพทย์เลยค่ะนะคะพบแพทย์เลยค่ะส่วนใหญ่เป็นแบคทีเรียตัวร้ายเพิ่มจำนวนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีกลิ่นเฉพาะน้องชายน้องต่างมีกลิ่นปากนะคะกลิ่นจากกระเพาะอาหารขึ้นมาด้วยกลิ่นรักแร้กลิ่นเท้าด้วยนะคะเพราะเป็นคนที่แบคทีเรียชอบนะคะดังนั้นสรุปว่าถ้ากลิ่นพบแพทย์เลยค่ะว่ามันมีจุดไหนที่ทำให้มีกลิ่นเหมือนผู้หญิงเหมือนกันน้องต่าง
อื มๆๆอืม ค่ะ อืมๆ ค่ะ
เจอแล้วช่องคลอดมีกลิ่นโหทนทนแล้วบอกว่าหนูเนี่ยไม่มีความมั่นใจตัวเองเลยหมอไม่ต้องทนก็หาหมอเลยนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ <chuckles> บางคนยิ่งมีกลิ่นยิ่งล้างอันนั้นน่ะยิ่งเป็นอันตรายที่เราพูดกันนะคะ
ไม่ยิ่งมีกลิ่นยิ่งล้างยิ่งเหม็น
พบหมอ อืม
เพราะแบคทีเรียตัวดีก็หมดไปเรื่อยๆตัวร้ายก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้